สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเก็บฝรั่งแดงนะคะ ฝรั่งแดงใครเคยกินบ้างฝรั่งแดงนี่มันกำลังจะสุกนะแต่มันยังไม่สุกนี่คือฝรั่งแดงค่ะ ฝรั่งแดงค่ะทุกคน นี่ค่ะ มันกำลังจะสุกนะคะ มันยังไม่สุกดีแต่ว่ามันกำลังจะสุก นี่เก็บฝรั่งที่สวนนะคะ ใครเคยกินฝรั่งมั่ง นี่ค่ะฝรั่งค่ะฝรั่ง ฝรั่งแดงนะคะ ข้างในมันจะสีแดงแต่ทีเนี้ยมันต้องรอให้มันสุกถึงจะแดงมาก มาค่ะทุกคน นี่ค่ะ ลูกของฝรั่ง นี่ค่ะ ฝรั่งแดงค่ะทุกคนฝรั่งแดงค่ะ